มาทางไหนเนี่ย
มาแต่อุบลค่ะ แต่ว่า
อุบลเลยบ่
มาเฮ็ดงานอยู่นี่
โอ้
เราบอกว่าเรานอนเบิ่ง TikTok
ทายให้แน่
เบิ่ง TikTok ไอ้
อ๋อใช่
ทั้งคืนเลยว่าท่านว่า
เออ
เดี๋ยวเบิ่งหลายแม่มันจะได้เป็นดี
เฮ็ดงานอยู่ไส
เฮ็ดงานอยู่เขาใหญ่ค่ะ
เขาใหญ่โอ้
อีกรูปหนึ่งครับ ได้มากินข้าวกินปลาไปยังพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้น้ำค่ะ
เอาสีไทยให้อีกคนหนึ่งเอา นะ
เดี๋ยวสั่งข้าวสั่งปลากินนี่กินข้าวกินปลายัง
ครับผม
กินข้าวกินปลายัง
นั่งอยู่ค่ะ
ห่วย
เดี๋ยวเซลสั่งข้าวให้กินหิวข้าว
ไปสั่งข้าวให้ลูกค้ากินก่อนเซลหยุด
ครับผม
กดหัวใจให้ตลอดแต่ว่าหันพิมพ์บ่เป็นเพิ่นว่าโคตรสุดโคตร
โอ้ พี่บ่เป็น
อ๋อกดหัวใจตลอดแต่ว่า
สุดนั่น
เอาจาก
พิมพ์มาเป็น
สุด
กล้องครับเอาจากกล้องครับเดี๋ยวผมสั่งให้
สั่งข้าวให้เรากินเลย
เล่นโทรศัพท์บ่ใคร
เอาครับ
รถล้ามาซื้อยังไม่อิ่มเขาอิ่ม
เก่งนะหัน
สั่งให้ผู้ละ10 กล่องเลยเอาเมื่อกลับบ้าน
ให้เด็กน้อยได้กินข้าวเนี่ย
เออ
เอาคันว่ากินตรงนี้ก็เอากลับบ้านก็ได้ครับผม
เออ
เลี้ยงเข้าไป
มาแต่ทางไกลสิเดชบ่ต้องไปหาทางกินยาก
ค่าน้ำมันเขาเบิด
อันแต่อยู่บ้านก็เบิ่งตลอดเด้อค่ะพากันเบิ่งใน
หลายกว่านี้
เอาเนาะเดี๋ยวผมสั่งเขาให้เนาะ
โทรศัพท์
สั่งข้าวแล้วรถค่าน้ำมันเรามาเบิดหลายกว่าค่าข้าวดอก
แม่น
มาหาลูกลูกอยู่ปราจีนนี่เฮ็ดงานอยู่
เอาดิ อ๋ออยู่บ้านเย็นนี่นะ
อืม
โรงงาน304นี่นะคะ
เอากระบะมานี่งามจัดรถ <laughs> ปรึกษากันดีป่ะ
ปรึกษากันเบิ่ง
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานโรงงานอยู่นี่ก็เลยมาหาเพิ่น
อ๋อ
เอื่อยมาตีน้องกันนะเอื่อย
ลองคุยกับรายละเอียดกับเซลล์เบิ่งเด้อคุณแม่เด้อ
จ้ะ
นะข้างในนั่งกินข้าวแล้วก็กินน้ำมีน้ำเย็นๆกินค่อยๆกลับเบิ่งเงื่อนไขเบิ่งหยังก็ได้
ฟังเว้านี่ม่วนม่วนเบิ่งซุมื้อ
<laughs> ได้ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆร้านเปิดให้บริการทุกวันนะครับ
จ้า
นะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วตอนนี้เลี้ยงรถเสร็จแล้วเดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวไอ้เสมจะมารีวิวรถ
มารีวิวรถตอนแรก
นะเดี๋ยวเลี้ยงให้เป็นแถวแถวรถคอก แถวรถ นิสสันแถวรถกระบะแถวรถไททันแถวรถเก๋ง
ครับ ครับ
นะเลี้ยงเป็นแถวๆให้แล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวจะมารีวิวเนาะพี่น้องบอกว่า ขอเบิ้งรุ่นนั่นรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนั่น นะย่างจนปวดขาเบิด
อืม
นะตอนนี้ก็เลยเลี้ยงเป็นล็อตเป็นล็อตไปให้แล้ว
อืม
นะโอเคบอกจะได้เบิ้งเชื่อเดียว
โอเคครับ
นะโอเควันนี้ไอเสียไปแล้วผมสวัสดีครับ